สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพรว v88 อีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะแพรวประจำอยู่ที่สาขาลาดหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาพูดคุยกับแพรวได้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาที่ v88 ของเราได้นะจ๊ะนี่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพรวก็จะพามารีวิวนะคะ เป็น อีซูซุ ดีแม็ก นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี cab four หรือว่า สี่ ประตูนั่นเองสำหรับสาวกอีซูซุห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะจนถึงห้าโมงครึ่งเลยนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะอ่านี่เลยค่ะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้แม็กแฟชั่นสวยๆด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบเป็นอีซูซุสี่ประตูคันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะจ๊ะเพราะว่ารถที่เราทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีสนซากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปกติแพรขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะแพรมีโปรโมชั่นมาให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะอ่าราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะสำหรับสี่ประตูคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับเรื่องเอกสารนะคะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็สามารถอ่าโทรเข้ามาปรึกษากับแพรวได้นะคะ เพราะว่าอ่าแพรวยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะอย่าลืมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่อ่า แปดพัน กว่าบาทนะจ๊ะดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะหรือว่าอ่ามีเครดิตนะคะ ในการผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิตตรงนะจ๊ะก็สามารถ อ่าผ่อนรถคันนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะอ่าสำหรับตอนนี้นะคะท่านใดที่ชอบนะคะ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ ในการจองออนไลน์นะคะแพรมีโปรโมชั่นด้วยนะคะขับฟรี สี่สิบห้า วันเลยนะจ๊ะแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะอ่าวันรับรถนะคะแพรเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบสีใหม่ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูภายในของสี่ประตูคันนี้กันเลยค่ะ จ้า นี่ก็คือภายในของ สี่ ประตูนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นโฉมตัว S นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี รถปี สิบสอง นะคะ อ่า แล้วแพรวก็มีแถมที่หุ้มเบาะให้ด้วย หนึ่ง คู่นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะจ๊ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ หรือว่ากำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ ก็ อ่า v88 เอส เค เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ อ่าตัวนี้ภายในสวยมากพร้อมใช้งานนะคะสำหรับสี่ประตูคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าอ่าแม่ค้านะคะ หรือว่าขายของออนไลน์รับเหมาก่อสร้างนะจ๊ะหรือว่าขับรถบรรทุกนะคะอ่าหรือหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะถ้าใครนะคะมีอ่าเงินเข้าบัญชีมีสลิปคาร์บอนนะคะ ยิ่งดีเลยนะจ๊ะยอดจัดนะคะได้เต็มแน่นอนนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ